เวนเอาแล้วก็ สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับผมเดีย NaughtyReindeer ก็มาเล่น Drift City กันอีกแล้ว <laughs> โอ้ยแป๊บเดียวแม่งเล่นแป๊บเดียวรถซื้อมาขนาดนี้ ผมพูดเลยนะครับว่า ไม่ได้เติมนะ บอกไว้ก่อน เฮ้ยแล้วใครมาซ้อนรถกูเนี่ย <laughs> ผมมีความรู้สึกเมื่อกี้ครับมีคนมาซ้อนรถผมตกใจเลย ถึงก็ตกใจเล็กน้อยถึงปานกลางครับป้าวันนี้เราไปทำภารกิจกันดีกว่า โชว์นี่กลับเข้าภารกิจกันครับ แหม รอก่อนเข้าเมืองก่อน <laughs> โอ้ยลืมเข้าเมืองอยากจะบ้าตาย ก็ ไปครับ mission quest เลย ให้ทำแล้วไป Moon Palace ลาดตระเวน อีกแล้วครับภารกิจทำเวลาให้ตามกำหนดนะครับ เติมน้ำมันน้ำมันไม่ต้องเติมโหแล้วฝนตกแดงมากตอนนี้ไปเลยดีกว่า ฝนนี้ตกอย่างดังเลยครับแถวบ้านผมเนี่ยไม่รู้พายุเข้าหรืออะไร รีบไปเดี๋ยว ให้มาจอดตรงอ๋อไม่ได้ให้จอดครับโอ้ย ให้ขี่ผ่านเฉยๆเกือบจะจอดแล้วครับแหม บอกให้ไปลาดตระเวนตามเวลาที่กำหนด ได้ครับ เดี๋ยวมันจะหมดเวลาซะก่อน ไปครับโอ้ ดิฟข้างหน้าโอ้ยเกือบ มีการลุ้น
Okay.
โอ้ เกือบแล้วครับ
Okay.
มึงให้กูไปทางไหนกันแน่เนี่ยวะเฮ้ย โอ้ยแม่งขี่ยังวนเลยครับ นี่มึงลาดตระเวนเหรอวะกูเห็นเหมือน
Okay.
มึงมาโชว์รถโอ้โห ไม่ชนครับถือว่าสวย รู้สึกว่ามึงไม่ได้ให้กูมาลาดตระเวนแล้วแหละมึงให้กูมาขี่รถเล่นแล้วแหละถ้าอย่างเงี้ย โอ้ย ลาดก็แบบ
Okay. Well done.
มาไวห่านอะไรครับ
Well done.
มึงให้กูขี่วนไปวนมามึงบอกกูมาไว ครับทำภารกิจเสริมนะครับไปเดี๋ยวไปเป็นตำรวจมั่ง โอ้ยรถตำรวจผมก็อยากให้จับแล้วรถตำรวจอะไรเท่ขนาดนี้ นี่โอ้ย เป็นใครก็อยากให้จับครับเจอรถตำรวจอย่างนี้สวยงาม โอ้ยแล้วทำไมมันแหลกงี้ครับ เลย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 โอ้ยเกือบ จะพังเปล่าวะ โอ้ยพังนะครับโอ้ย level up ด้วยเวล24แล้วครับ แต่ว่าเราไปแข่งกันมั่งดีกว่านะ แล้วก็ขณะนี้เราก็อยู่ใน Battle Zone กันแล้วนะโอ้1-1แต่หาห้องเล่น ผมคิดว่าผมอาจจะไม่ควรมาแข่งด้วยครับ ดูจากลักษณะแต่ละคันกันแล้ว คุณพี่เอ้ยระดับเทพมาแข่งกันนี่ว่า น่ากลัวมาก โอ้ยท่าทางจะโหดครับพวกนี้ โอ้ยดูแต่ละคันนี่ครับ โหดร้ายกันทั้งนั้น แป๊บหนึ่งนะครับใครโทรมาไม่รู้ เมื่อกี้มีธุระนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆโอ้ย เรามาเล่นห้องนี้ดีกว่าดูจากแล้วห้องนี้น่าเล่นมาก ดูครับเราโอ้ยเนียบอย่างเท่โอ้ใครวะ จะได้ครับเดี๋ยวเรารอจบแมตช์นี้เราเข้าไปบวกด้วย <laughs> แน่นอนนะครับแน่นอน ปรากฏว่าสุดท้ายนี้นะครับ ไม่มีใครยอมเล่นกับผมเลยโหเซ็งมากก็เลยต้องจบคลิปก่อน ไว้จะไปหา battle มาให้แล้วกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับ